สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ คุณได้ไพ่ The World ส่วนเขาได้ หก เหรียญ วันนี้ไพ่มาดีนะ เรื่องการงานก็สามารถที่จะปิด job ได้นะคะ มีความสมบูรณ์แบบนะคะของงานการเคลียร์งานเสร็จนะคะ การได้รับผลกำไร ถ้าทำการค้าขายก็อาจจะหมายถึงการได้ติดต่อค้าขายกับคนต่างชาตินะ ในเชิงความรักความสัมพันธ์นะคะ มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตรักดีขึ้นนะคะ ถ้าทะเลาะกันก็อาจจะหมายถึงการจบวัฏจักรของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ อะไรที่ไม่ดีต่างๆ แล้วก็ได้เริ่มต้นกันใหม่ แฟนคุณได้ไพ่หกเหรียญก็หมายถึงธุรกิจการงานการเงินนะคะดีนะ มี balance นะคะ แล้วก็ในเชิงความรักเนี่ยก็เป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไข นะคะ เขารู้สึกปลอดภัยที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ มีไพ่เฟิร์ดนะคะ แล้วก็ Definitely Yes คุณสองคนช่วงนี้เป็นช่วงสบายๆนะคะ ในความสัมพันธ์แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ลงเอยกันนะคะ ยังเพิ่งจะจีบๆกันเนี่ยก็โอกาสลงเอยมีสูงนะคะ พลังงานดี คนโสดสนิทนะคะ วันนี้คุณมีโอกาสได้เจอกับคนต่างชาตินะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่ มีความสมบูรณ์แบบนะ ตัวคุณเองก็พร้อมนะคะ ตัวเขาเองก็พร้อมที่จะเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบมี commitment ยังไงก็ลองเปิดใจดูนะคะ